ใครที่สนใจ FIFA Coin อย่าลืมนะครับผม FIFA Coin ดอท คอม ส่งรวดเร็วทันใจ ใส่โค้ดกอลาลดได้อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ อย่าลืมนะครับผม FIFA Coin ดอท คอม ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ
เอ้ยเหี้ยเอ้ยขอสักตัวเถอะวะ เบลเยี่ยมเนียโกลัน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  Yeah! Yeah! Woo! Yeah! Yeah! Yeah!
เรามาดูกันว่ามีตัวไหนคุ้มบ้างไม่คุ้มบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างครับผม ตัวที่ไม่คุ้มเลยก็มีเบลาดี้เปเยกินี่อาเชบี้ฮานาโนวิชเชสนี่อิลิซิตเดอะฟลายสมอลลิง ควาดาโดมาโนลาสครับ อ่าผมใส่อิโมบิเล่ไปด้วยเพราะมันสองแสนพอดีครับหกสิบเอ็ดตัวครับโอ้โหผมผมตีแบบปัดผมปัดกลมๆนะได้ครับกิษณะได้ครับผมปัดกลมๆนะสิบเอ็ดตัวที่ไม่คุ้มครับตัวที่โอเคตัวที่โอเคโอเคอยู่ในเกณฑ์โอเคมิลินเทโออิซิงเย่หลุยอัลเบโตครับสี่ตัวครับและที่เหลือนี่เอ้ย เออใช่สี่ตัวครับและที่เหลือนี่คือดีนะก็คือเนียงโกลันโกเมสดิบาร่ามาติเนสแล้วก็โรนโดครับห้าตัวครับไป ธงโปรตุเกสเลยไอ้ธงโปรตุเกสไม่ได้ดิมันมีแล้วไอ้เหี้ยนี่ ธงมันเป็นตัวชี้ชะตาเลยผมบอกเลยครับ อิตาลี ซี บี อาร์ เช บี อาร์ เช บี ขอแบบกากๆเลย แบบกากๆให้มันสมกับวันเกิดหน่อยครับ กากๆเลยแบบกากๆ ฮันดาโนวิช ฮันดาโนวิชจัดไป เปิดให้ด้วยพี่อ่า inbox FANPAGE มาเลยครับ อาร์เจนตินาอาร์เจนตินาอาร์เจนตินาเนี่ยสบายใจสุดแล้ว สตองลิงโรนัลโดครับ พี่ว่าเอ็งลั่นว่ะ เปิดให้ด้วยได้ครับคุณจตุรเทพใน พี ซี หรือ พี เอส สี่ ครับ อาร์เจนตินามา โคดาโดเหรอก็ยังดีวะไอ้เหี้ย ก็ยังดีไอ้สัตว์ แต่เอาจริงๆนี่ถูกกว่าถูกกว่าค่าทำนะตัวที่ได้แต่ก็ยังดีอะไอ้เหี้ยก็ยังดีครับก็ยังดี ไม่รู้ดีป่ะ ฮักแพ็คของน้องปอนจีจีครับจัดไป เย็นบอยฟิก ฮักแพ็ค เอือ เอือฮักเอือแข็งแกร่ง เอือ เย่ เยเยกีนี่ ตัวที่ห้าผมคิดว่าไม่น่าจะแตกนะ ของอิตาลีนี่ไม่เอาเลยครับ ขาดหน้าครับเรียบร้อยครับ ไปกูเปิดเลยแล้วกันไอสัตว์ไอ้เย้ย เอ้ยมาโนลาสโอเค มาโนลาสโอเคครับโอเค คอสตาร์ทมาโนลาส โอเค ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ตามราคาประมาณสองแสนมาโนลาสประมาณสองแสนครับ มาโนลาสประมาณสองแสนถือว่าโอเคผ่านนะผ่านครับผ่านไป ยูโรซีซั่นซีเรียอาครับผมของมูซาครับไป come on come on baby ไม่เอาอิตาลีไม่เอาอิตาลี โอ้โหสัตว์ อิตาลีดีกว่า เปิดให้หน่อยเลยครับได้ครับพี่องอาจแชร์มาได้เลยครับแล้วจะ friendly กับผมหายไปไหนโรนโดหน้าคู่มา come on come on ฮอลแลนด์ The Fly เหรอ ไม่ผ่าน <laughs> มันถูกอ่ะมันแสนเดียวเองอ่ะ The Fly อ่ะ มันไม่ค่อยเก่งด้วยครับเฮ้ยสเตฟาน The Fly ครับไป เดอะไฟอีกแล้วอ่ะเดอะไฟสามตัวแล้วนะ เดอะไฟสามตัวแล้วนะ เดอะไฟสามตัวนะครับ <laughs> ไปแฟนลาซิโอเหรอแฟนลาซิโอต้องมิลินโควิดซาวิดแล้วล่ะครับนะพี่องอาจ แฟนลาซิโอต้องมิลินแล้วล่ะ สัตว์เอ๋ยอีลิซิต โจเซฟอีลิซิต เรียบร้อยครับพี่ไป ทำไมต้องลบอะลบลบรหัสทำไมอะ ไป กูว่าอาเจนออกแน่เลยว่ะไอ้เหี้ยไอดีบอยซิกครับ อาร์เจนตินาแน่เลยว่ะ อิตาลี อาร์ เอ็ม หนักเลยครับเบลาดี้ครับเย้แตกแตกตอนนี้เราเปิดได้ประมาณสิบคนแล้วแตกรัวๆครับไป come on ขออาร์เจนตินาก็โอเคนะครับ ขออาร์เจนตินาก็โอเคครับ อาร์เจนตินาก็โอเคแล้วครับ โอ้โหสัตว์เอ้ยเดอะไฟตัวที่สี่ครับ เดอะไฟออกบ่อยมากเลยว่ะ เดอะไฟสี่ตัวแล้วครับไอ้เหี้ยสเตฟานเดอะไฟครับ อาร์เจนตินาเบลเยียมเบลเยียมคือจบอาร์เจนตินาหรือไม่ก็โปรตุเกสไปเลยครับโปรตุเกสก็จบครับ สัตว์ ไอ้เหี้ยเอ้ย ไปครับโปรตุเกสโปรตุเกสไป โปรตุเกส โปรตุเกสไป โปรตุเกส ผมคิดว่าเป็นโปรตุเกสอะ ไปการันตี ซี อาร์ ครับไป อ่าเยอะกดดาโดไอ้สัตว์ อ่า ควัดดาโด อ่าใส่เสื้อห่านคู่ด้วยควัดดาโด เรียบร้อยครับ ไปโปรตุเกสนะ โปรตุเกสนะ อาร์เจนตินาเบลเยียมโปรตุเกส เฮ้ยฝรั่งเศสใครวะ เฮ้ยตีโอโอเคไอ้เหี้ยในที่สุดเราก็ได้ตัวที่มันมีมูลค่าสักทีครับเตโอเฮอร์นันเดสครับผม สามแสนฝ่าเหี้ยโอเควะไอสัตว์เอ้ยเตโอเฮอร์นันเดสครับผมรอดรอดรอดเทโอเทโอ ตัวนี้ใช้ได้เลยนะตัวนี้ใช้ได้เลยเป็นแบ็คที่ครบเครื่องครับ vision อาจจะดูน้อยไปหน่อยแต่ว่าไม่ได้เป็นปัญหาครับ โอเคมาได้สามแสนสามแสนปลายครับเทโอเฮอร์นันเดสครับผมเยี่ยม พี่โตแพ็คนะ พี่โตแพ็คครับ พี่โตแพ็คครับจัดไป สเปนหลุยส์อัลเบโต้ พอได้นะหลุยส์อัลเบโต้ พอได้ปะวะมันตัวเท่าไหร่วะผมจำไม่ได้วะหลุยส์อัลเบโต้เฮ้ยตัวละสามแสนเจ็ดเลยครับเฮ้ยถือว่าผ่าน ถือว่าผ่านครับสำหรับหลุยส์อัลเบโต้ครับ เสียดายตรงมันอ่าวิฟุตสามสวัสดีครับเอสสวัสดีครับ วิฟุตสามใช่ไหมหลุยส์อัลเบโต้ เออมันเสียดายน่าเสียดายตรงวิฟุตสามเนี่ยสตรง stat อะไรมันดูดีมากเลยนะ พลังแฝงนี่โอ้โหเฮียเข้าขั้นเลยครับ take deep playmaker long shot taker long passer finesse shot flair อู้เจ๋งครับ ซี เอ็ม ฟิลผมว่าน่าจะเป็นแบบเป็นไอชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะเฟคีอ่ะเฟคีอัปเกรดครับเป็นเฟคีอัปเกรดครับตัวนี้ลุยส์อัลเบโต้ครับใช้ได้เลยใช้ได้เลยใช้ได้เลย ไปอือ อาร์เจนตินาปะเนี่ยกูมีความรู้สึก นั่นไงกูว่าแล้ว ดิบาลา เย้ ไอ้เหี้ยอุ้ย เปลี่ยนเสื้อได้เรื่องเลยว่ะอุ้ยเปลี่ยนเสื้อได้เรื่องเลยว่ะวู้วู้ เย้ ไอ้เหี้ยเอ้ยพอเปลี่ยนเสื้อปุ๊บได้เรื่องเลยว่ะไอ้เหี้ยผมแบบแม่งมีแบบมีความรู้สึกครับไอ้เหี้ยเฮ้ยมันมาก เย้ วู้ เย้ เปียมอนเต้ให้โชคครับ เย้ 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 เซนแรงจัดเลยพี่เออเซนกู ไอ้เย้ย เย้ วู้ เปียมอนเต้กาโชครับพาโลดีบาร่าครับมาเลยครับไป ตอนแรกใช้ skin เขียวตัวนี้ใช้ skin แดงรวมกันเป็นธงโปรตุเกส อัญเชิญคริสเตียโนโรนัลโดครับ กูว่าไอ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 สูตรไอสูตร skin แดง skin เขียวนี่ไม่ work ป่ะไป ขออาเจนเพิ่มอีกครับมา อาร์เจนตินาเพิ่มอีก เนี่ยเบลเยียมเราก็ยังไม่เห็นนะอาร์เจนตินาเบลเยียมครับ Come on สัตว์ สัตว์เอ้ย ไป สวัสดีน้องหยกด้วยนะครับ ถือให้สั้นอีกตัวนึงไป Come on เป็นคนดีต้องได้ของรางวัลตอบแทน โอ้ยเอ้ย เหี้ยเอ้ย เป็นคนดีไม่ได้อะไรลองเป็นคนชั่วไหมครับไอ้ ดีบาร่าไป Come on ต่อซับแพ็ค ต่อซับแพ็ค เรียบร้อยเลย ยังไงขอบคุณน้องซินมากนะครับสำหรับการต่อซับนะครับผม เรียบร้อยไป Come on เพียมอนเต้เกาโชครับผม ไป เพียมอนเต้ Come on baby เรียบร้อยครับฮันนาโนวิดครับ เปียตี้ทันไหมครับแชร์มาเลยครับเบสแชร์มาเลยแชร์มาเลยครับ เรียบร้อยครับฮันดาโนวิดใส่เสื้อสูทด้วยเรียบร้อย ไป Come on Come on อาร์เจนตินา อิตาลีแก อาร์ เอ็ม เรียบร้อยครับเบลาดี้ครับเรียบร้อยครับน้องเจมส์ครับ จี จี ครับ จี จี โอเคไป Come on แจกหน่อยไอ้ดีคุณป๊อปปี้ครับแจกหน่อย Come on อิตาลีอีกแล้ว โอ้โห คุยเอ้ย เกม เฮีย แม่งธงอิตาลีรัวๆเลยว่ะ ไป Come on the sack Come on baby เนียงของคนดูเบลเยียมมาจบเลยครับเบลเยียมเบลเยียมเบลเยียม สัตว์เอ้ย โอ้ โอ้เฮ้ย ทำไมมันแตกหนักขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ ดีบาร่า come on เออ ไป come on ของน้องอาร์มครับ come on baby ขอบคุณครับน้องยก อาร์เจนตินาโปรตุเกส เชียอังกฤษใครวะโอสมอร์ดินี่กูลืมได้ไงวะเนี่ย กูลืมสมอร์ดินี่ไปได้ไงวะไอ้สัตว์เอ้ย เหี้ยเอ้ยประการหลังสุดแกร่งแห่งเกาะอังกฤษครับที่ย้ายมาค้าแข้งที่อิตาลีครับผมคริสสมอร์ดินี่ครับผมคริสสมอร์ดินี่ครับกูลืมได้ยูเวนตุสครับ Come on ดูการ์ดครับผมสอน จัดไป Come on ไป Come on Come on ยูเวนตินี่ Come on สัตว์ ยูเว่จริงครับเจอยูเว่จริงครับ ข้อศอกหมาแพ็ค ข้อศอกหมาแพ็คครับ อุ้ยเซอร์เกย์มิลินโควิดซาวิดครับเอ้ยโอเคสามแสนฝ่าสามแสนฝ่าโอเคอยู่โอเคอยู่เธอเคมิลินโควิดซาวิด เซอร์เคไปกูว่าเดอะไฟแน่เลยว่ะเดอะไฟลิงดุมฟรีดูทรง <laughs> เดอะไฟลิงดุมฟรีแน่เลย อิตาลี ซี เอ เอ็ม เปเยกีนี่ครับผม กูจะทำตื่นเต้นทำไมกูก็ทำตื่นเต้นไปงั้นแหละเพราะว่าอิตาลีมาแล้วแบบว่า ยังไงก็รู้อยู่แล้วมีแต่ตัวกากถ้าไม่ใช่ แอล ดับเบิลยู ก็เลยทำไป ทำให้มันแบบว่าตื่นเต้นหน่อย มาโนลาส มาโนลาสพอดีคำมาโนลาสพอดีคำมาโนลาสเจเสื้อสีเขียวฟ้าด้วยอย่างเฟี้ยวครับมาโนลาสพอดีครับ มาไป โปรตุเกสมาอาร์เจนตินาเบลเยียมครับ โปรตุเกสอาร์เจนตินาเบลเยียมครับ ฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์อีกแกไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย The Fly ฮอลแลนด์อีกแยะไอ้แบบ ไป เลอลองโซเพเยกีนี่ เออเลอลองโซเพเยกีนี่ ไป เจ็ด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  สี่สี่สี่เจ็ดเจ็ดสี่สี่ come on สี่ อังกฤษคริสสมอดีนี่ มาถึงก็หมุนตัวเลยนะคริสสมอดีนี่ อ่า perfect link perfect link อิมโมบิเล่ครับ เอ้ยเอ้ยแม่งหนักว่ะ ไป เรียบร้อยครับฮันดาโนวิด ที โอ ที เอส ซี อาร์ ครับไป Come on Come on Come on ควดาโดครับควดาโดควดาโดครับ พอได้อยู่พอได้อยู่พอได้อยู่ พอได้อยู่ครับ ใส่เสื้ออาตาลันต้าด้วยแสดงว่าอยากได้ปรับปูใช่ ไป เปิดได้โรนโดเนี่ยเดี๋ยวมีเงินขึ้นมาอีก เจ็ด เอ็ม ครับ เฮ้ย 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 เย้ นาอิงโกลัน วู้ มันมาไอดีคนรวยไอสัตว์มันมาไอดีคนรวยมันมาไอดีคนรวยนาอิงโกลัน โคตรเท่เลยดูดิอ๋อโมฮอคสีทองครับโคตรเท่นาอิงโกลันนาอิงโกลัน ไป come on ทีมวัน season เซีย come on come on อิตาลี อาร์ เอ็ม เรียบร้อยครับเบลลาดี้ครับ เบลลาดี้ ไป พี่โดหน่อยเร็วโปรตุเกส อาเจนก็ได้อาเจน เบลเยียมอาเจนโปรตุเกส สัตว์ โอ้ยอิงซิงเย่โอเคโอเคอิงซิงเย่ครับ ไอสัตว์เอ้ยยังดีอิตาลีแต่เป็นอิตาลี top ครับ อีกซิกเนครับอีกซิกเน อีกซิกเน อีกซิกเน อีกซิกเนครับ ยู ซี แอล Moment มาวันอาทิตย์อ๋อ อีกซิกเนครับเท่าไหร่ โอเคสี่แสนครับอีกซิกเนโอเค เอาว่ะ ต้องแจกอย่างน้อยต้องใช้งานได้ครับต้องใช้งานได้ครับอย่างน้อยครับ อีซิงเย่ อีซิงเย่อีซิงเย่อีซิงเย่ อีซิงเย่ อีซิงเย่อีซิงเย่โอเคเลอลองโซอีซิงเย่ไอ้เหี้ยกูต้องหาแบ็คซ้ายใหม่อีกแล้วกูก็ไม่มีอยู่ดีแบ็คซ้ายแบบ เฮ้ยแต่อีซิงเย่อีซิงเย่เลอลองโซอีซิงเย่ครับ อิตาลีลิงโชวิงโก้ได้เย้ ลีกจีนก่อนเลยไป ยังไม่เห็นบราซิลสักตัวเลยเปิดไปเป็นสิบแพ็คยี่สิบแพ็คไอ้ยี่ลีกจีนเนี่ย บราซิลสักตัวดิ เอสที เต็กเซล่า วู้ Come on Come on อเล็กเต็กเซล่าอเล็กเต็กเซล่าวู้ yeah yeah อเล็กเต็กเซล่าครับไอ้เหี้ยเท่าไหร่ประมาณสี่แสนว่าถ้าจำไม่ผิด อู้ห้าแสนอเล็กเต็กเซล่าครับผม weak foot สี่ skill move สี่โอ้ย ดีเลยได้ลองพอดีเลยครับ น่าใช้ครับน่าใช้น่าใช้ โปรตุเกสปะเนี่ย อาร์เจนตินาปะเนี่ย โปรตุเกสอาร์เจนตินาปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ไอสัตว์สมอร์ดินี่ซ้ำเว้ยเหี้ยเอ้ยโห ซ้ำปะวะ ไม่ซ้ำดิเรามีตัว trade ได้ แจมโอเคเรามีตัว trade ได้ครับ
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตาม Facebook และช่อง YouTube ของผมด้วย ส่วนใครที่อยากรับชม stream สด เวลาหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปที่ Facebook กอลาอิอิฝากไว้ด้วยครับผม